พ่อของลูกค้าพอเราตัดผมเราเสร็จปุ๊บเราก็จะบอกว่าพี่ตัดเลยไหมคะโอ้ยไม่ไม่ไม่ครับผมไม่ให้ผู้หญิงจับหัวครับ อาจจะเป็นคนแก่ก็ได้บางทีเขาอาจจะแบบอาจจะสักของสักอะไรมาไม่ให้จับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีส่วนหรืออาจจะไม่มั่นใจว่าเฮ้ยช่างผู้หญิงมันต้องเป็นช่างที่ไม่ได้เก่งช่างใหม่หรือเปล่า
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่ให้ตัดไม่ให้จับเจอไม่บ่อยแต่ก็แล้วแต่
มึงตัดผมผู้ชายเก่งเนี่ยเพราะว่ามึงเป็นทอมด้วยปะ
มันไม่เกี่ยวเว้ยมันทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ฝีมือเราเองตัวเราเองในการฝึกฝน
อืม
อาชีพไหนมันก็ไม่โอเคเท่ากับตัดผมแหละ มันเป็นสไตล์เรา ด้วยความที่ว่าพอมาอยู่ร้านนี้นานอ่ะเราจะรู้แล้วว่าคนนี้จะชอบตัดกับผู้ชายพอเขาเข้ามาปุ๊บเราก็จะพี่วัดตัดผมให้พี่วัดตัดเลยไม่ต้องถามเขาเลยบางคนมาปุ๊บขอตัดกับพี่วัดโอเคก็ตัดเลย
อืม
ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าพี่วัดด้วยยิ่ง ไม่ตัดเลยเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ตัดไม่รู้สึกอะไร เป็นนานแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุ12ไม่ได้ชอบแม่บังคับพอปิดเทอมปุ๊บแม่ไปสมัครแอบไปสมัครไว้ให้พอปิดเทอมเอาเราไปเรียนเลยเพราะว่าอยากให้เป็นเหมือนของแม่ยังนั่งร้องไห้อยู่เลยวันนั้นอะ ไม่ชอบไม่อยากเรียนไม่เอาเลยแต่ว่าแม่บังคับตัดเรื่อยๆช่วงวันหยุดจะไม่ค่อยได้ไปไหนกับเพื่อนๆอยู่แล้ว
สมมุติว่าถ้ามึงไปเปิดร้านเองเนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคไหม
ไม่นะในการที่ว่าผู้ชายไม่ตัดใช่ไหม
ใช่
ไม่เพราะกูมีลูกค้าประจำการพูดการคุยรู้ในจุดของเขาว่าเขาอยากคุยกับเราแบบไหนลูกค้าบางคนพูดลึกยันชีวิตส่วนตัวเขาเลยนะ กับเราด้วยความที่เขาไว้ใจในการที่คุยกับเราแล้วเราไม่ได้เอาไปของเขาไปพูดต่อ คุยกันจนสนิทเป็นเพื่อนกันหลังจากนั้นเขาติดใจเขาก็กลับมาค่ะเขาไม่ได้ไปไหนลูกค้าส่วนมากติดช่างนะ ไม่ได้ติดร้านนะบางคนอะของเราอะย้ายมา3ร้านแล้วมาที่นี่ก็ยังมีลูกค้าตามเยอะอยู่เกิน
20ถึงไหม 30 40
กว่านั้น
100
ถึง
100ถึง
มีถึงเพราะว่าบางคนมาตัดเนี่ยทั้งครอบครัวพ่อลูกก็ส่วนมากจะอยู่กับทรงผมเลยช่วงแรกๆมาจะอยู่แต่ทรงผมพอหลังๆเริ่มสนิทเริ่มคุยเรื่องส่วนตัวมีเหมือนกัน ไม่ต้องบอกทรง มึงมากับกูมึงก็ไม่ต้องบอกทรงว่ามึงจะตัดทรงอะไร
อ๋อ เออเมื่อกี้ก็ไม่ได้พูด
อย่างพี่วัด ก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อย
เออ
ก็ไม่ต้องบอกทรงกันมันรู้กันแล้วว่าควรที่จะตัดแบบไหน
อ๋อ บอกแค่ว่าเอาสั้นๆหน่อย
กูก็ไม่ได้ตัดให้มึงสั้นอะไรอย่างเงี้ยกูก็ดูจากหัวไง
เออ
เหมือนที่บอกไงก่อน
มีลูกค้ามาแบบเลสอีกแบบแต่หัวอีกแบบไหม
มีมันก็ไม่ได้โดยตรงก็มีดูจากเนื้อผมดูจากเส้นผมคนเป็นช่างอ่ะแค่ดูอ่ะบางทีเขาก็รู้แล้วว่าเราควรที่จะตัดแบบไหนเหมือนช่างสักอ่ะ เราจะไปสักอ่ะเราถามเขาว่าเราจะไว้จุดเนี้ยเขาจะแนะนำเราว่าจุดนี้ไม่น่าจะโอเคนะเอาจุดนี้ดีกว่าไหมเอาตรงนี้ดีกว่าไหมเอาแบบนี้ดีกว่าไหม
อ๋อ เออ
มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ
มึงตัดผมกูเนี่ยอะไรคือยากสุด
หนวดผู้ชายบางคนหนวดแข็งไงอย่างของมึงเห็นปะล่ะหนวดมึงแข็งมาก
ร้านไหมไปเยอะยัง
ยัง กรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ เราได้เจอคนเยอะ ได้จับหัวคนที่เราไม่เคยได้จับด้วยนะ
เออเออ
แบบได้แต่งทรงผมให้เขาได้รับรู้ว่าเอ้ยผมคนนี้ควรจะตัดออกมาเป็นแบบไหน
อืมอืม
ได้มีเพื่อนได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ คือเพื่อนบางคนมันหายการติดต่อกันไปนาน
อืมอืม
พอได้รู้ว่าเอ้ยรี่ตัดผมที่นี่ใช่ไหมเออเดี๋ยวมานะพอมาเจอกันปุ๊บเดี๋ยวเอ้ยมึงวันนี้กูเจอคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอกัน
อ่า
แล้วได้โทรคุยกันว่าเออวันนี้เพื่อนคนนี้มาตัดผมนะคนนี้มาตัดผมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ได้เจอกันมากขึ้น
อ่าฮะ
ได้มีสังคมกันมากขึ้นที่หายไป 5-6 ปีก็กลับมาเจอกันหมดเลย มันเป็นอาชีพเราไปแล้ว
อ่าฮะ
หยุดไม่ได้แล้วแหละ
เออเออเออ
เสียดายลูกค้าสงสารลูกค้า กว่าเขาจะเจอช่างที่ถูกใจเนาะบางคนอ่ะมันยากมันยาก